เอางี้กันเนาะยังไงก็ฝากภาพยนตร์เรื่องคืนรัง พี่ซ่าหมาว้อก็เป็นพี่ชายของเรา นะเชิญพี่รักชาติขึ้นเวทีแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยว นะคุณพี่รักชาติเนี่ยจริงๆก็มีส่วนร่วมในภาพยนตร์เรื่องคืนรังด้วยนะเป็นที่ทั้งที่ปรึกษาแล้วก็เป็นส่วนร่วมนะฮะในภาพยนตร์เรื่องคืนรัง ไหนๆก็ไหนๆเนาะมาถึงกัน มีเพื่อนพ้องน้องพี่ที่อยู่ในวงการ เข้าไปใน YouTube นะพิมพ์คำว่าหน้าหงาคาราวานกับลูกชายเปิดกล้องภาพยนตร์แล้วก็จะเห็นนะฮะการเปิดกล้องภาพยนตร์ พี่รักชาตินี่เป็นพี่ชายที่น่ารักนะฮะเหมือนพี่ซ่าหมาว้อนะแล้วก็พี่ชายของเรานะ มีหลากหลายท่านนะฮะที่อยู่ใน วงการนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมีเดวิดอินทรีนะเดวิดอินทรี ตั้งใจมาหลอกนะก็เล่นเป็น พระเอกเรื่องนี้ด้วยนะฮะแล้วก็น้องกันตึงจันทิมาธร แล้วก็มี เอสันติภาพนะเอสันติภาพ แล้วก็มีวงแฮมเมอร์เอกชัยศรีวิชัย ดาวมยุรีรุตรีศรีราชานะฮะแล้วก็จะมีสัน มีแสนนากาฮะแสนนากาเล่นเป็นพี่หงาคาราวานตอนวัยรุ่นนะตอนเป็นหนุ่มนะตอนเป็นหนุ่มแสนนากาแล้วก็ อ้อม ไม้เมืองก็เขาเล่นเป็นเมียของ แสนนากานะเอาเป็นว่าฝาก